สวัสดีครับ กลับมาพบกันเป็นประจำกับผม Mr. Chan diy วันนี้ผมจะพามาดูขั้นตอนการล้างถังพักน้ำบาดาล และล้างระบบปั๊มน้ำที่ใช้งานมานานหลายปี จนมีคราบตะกอนขี้โคลนอุดตามท่อและข้อต่อต่างๆ จนทำให้เกิดปัญหาน้ำไหลน้อยและไหลเบา เวลาไหลแรงก็จะเกิดมีตะกอนผสมน้ำออกมาเยอะมาก จนบางครั้งใช้น้ำไม่ได้ต้องเปิดน้ำทิ้งสักพัก ครับก่อนอื่นเราระบายน้ำที่ถังพักทิ้งก่อนนะครับ จะเห็นได้ว่าน้ำดำมากเลยนะครับ หลังจากระบายน้ำหมดแล้วนะครับ เราก็จะมาถอดท่อทางน้ำเข้าออก จะเห็นได้ว่าน้ำมันสกปรกดำมากนะครับ นี่เป็นทางน้ำเข้าน้ำออกนะครับ รูเหลือเล็กนิดเดียวเอง เป็นคราบตะกอนคราบขี้โคลน ยิ่งเขย่าเห็นไหมครับ ยิ่งเขย่าท่อ น้ำมันก็จะออกมาดำตะกอนไหลออกมาเรื่อยๆ เดี๋ยวผมจะพาไปดูภายในถังสำรองน้ำนะครับ ว่ามันสกปรกแค่ไหน นี่เป็นภายในถังสำรองน้ำนะครับ ถังเก็บน้ำ จะเห็นได้ว่าคราบตะกอนน้ำตะกอนขี้โคลนเกาะจนหนา ส่วนขั้นตอนในการล้างถังนะครับ ผมไม่ได้เอากล้องขึ้นไปถ่ายด้วยนะครับ เพราะว่ามันอยู่ที่สูง ทำคนเดียว หลังจากที่เราล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ น้ำในถังพักเริ่มใส เราก็นำเกลียวอุดมาอุดถังสำรองน้ำให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มาลองดูน้ำนะครับ น้ำจะเริ่มใสแล้วนะครับ จะเห็นได้ว่าน้ำเริ่มใส เสร็จแล้วเราก็ประกอบท่อทางดูดกลับเข้าไปอย่างเก่า น้ำใสดีกว่าเก่านะครับ ส่วนตามท่อ ผมก็จะเดินไปไล่เขย่า ท่อนะครับ ท่อที่ลอยอยู่บนพื้นก็เดินไปเขย่า เดินไปเคาะ เพื่อให้ตะกอนมันหลุดออกมานะครับ และเปิดก๊อกน้ำปลายทางนะครับ ไล่ ให้แรงดันน้ำมันไล่ออกมา ไล่ตะกอนออกมานะครับ ส่วนอีกเทคนิคหนึ่งที่ผมใช้ในการ ไล่ตะกอนเอาลมเป่าเข้าไปในระบบ อันนี้ผมขั้นตอนในการ ทำชุด เพื่อไล่ลมนะครับ เรานำไปต่อแล้วเราก็ นำชุด ที่ไล่ลม ขันเข้าไป เสร็จแล้วเราก็เปิดปั๊มน้ำและ นำ หัวเป่าลมครับปืนเป่าลมเวลาเราเป่ากรองอากาศอะไรอย่างเงี้ย เราเอามาเป่าแล้วเปิดน้ำด้วย เปิดปั๊มด้วย แรงดันอากาศจะเข้าไป ในระบบทำให้ไปกระแทกตามท่อตามข้อต่อ จะทำให้ตะกอนหลุดออกมา ได้ง่ายขึ้นนะครับ จะเห็นได้ว่า ตะกอนปนน้ำออกมามากนะครับ อันนี้เป็นชั้น2นะครับ หลังจากไล่ตะกอนแล้วน้ำก็จะเริ่มใสนะครับ น้ำเริ่มใสแล้ว ถ้าทำปีละครั้งเนี่ยผมว่าถ้าเป็นน้ำบาดาลนะครับ ปีละครั้งเนี่ยเหมาะสม แต่ถ้านานมากอย่างเนี้ย น่าจะรู้สึกว่าจะเกิน5ปี6ปีอะไรประมาณนั้นนะครับ ไม่เคยทำเลย จนเกิดอาการที่ว่าไม่ไหวจริงๆแล้วเพิ่งทำ ก็เสร็จเรียบร้อย น้ำใสแล้วนะครับ ก่อนจบคลิป อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ สวัสดีครับ